สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยที่น่ารักทุกคน วันนี้นะฮะ อย่ากล้องตกน้ำนะ วันนี้นะฮะ เรามาผ่อนคลายกันที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะฮะ
เด้หัวหัว
น่าฟินมากเลย จากที่ปั่นจักรยาน ยี่สิบ กว่ากิโลนะฮะ
แปลงหน้าแปลงหน้าหน่อยแปลงหน้าหน่อย
สู้จนตายค่ะ
อันนี้ฮะ
สู้จนตายค่ะ
อันนี้ฮะ เราจะมา พบปะพบปะกับผู้นำ
ผู้นำทีมของเรา
<laughs> ของเราฮะ
ผู้นำเผ่า
ผู้นำทีม
ผู้นำเผ่า
โอ้โห อันนี้นะฮะ คือผู้นำ
ผู้ขาขอหนูขอ
แกนนำของเรานะคะ
ใต้หงตีน
ที่
ตัวนังตัว
เป็นผู้คิดค้นโครงการปั่นจักรยานมาน้ำพุร้อนในวันนี้นะคะ
ซึ่งเป็นกิจ
และ
งานมันเตี้ย
ปีหน้าเราจะไม่ทำอีกแล้วครับ มีปีนี้ปีเดียวครับ เลิก
<laughs>
อิด
กิจการล่มละลาย
อันนี้ฮะ ผู้คนก็นะฮะ แช่เท้ากันแบบสบายนะด้วยโอ้โห
ถ่ายเลยค่ะ
เท้าอะ
แต่ละคนฟินมาก
ฟินฮะ
เปรียบเทียบสีเท้าไม่ได้อะ
ฟินมากเลย
ปีหน้าใครจะไป เอ้ย ไม่ใช่ เทอมหน้าใครจะไปขุนตาลก็คิดดีๆนะคะ
เออเดี๋ยวไปค่ะ
ฮะ
ไปค่ะ
ไปไป
หนูจะไปค่ะ บับบับปันรถหีบเตลขึ้นดอย หนูจะไปค่ะ
โอ้
ให้
นะฮะ
หนูสู้
ดอยขุนตาลนะฮะ คุณผู้ชมฮะ
หายเหลือไป
ด่านต่อไปครับเป็นดอยขุนตาลหัวหน้าเผ่าชวนนะครับ
โอ้ย นะฮะ
หมูลูกเขาอย่าไปกี่คนเนอะ
พี่น้องคนไหนนะฮะสนใจจะไปด้วยกันก็ตามมาเลยฮะ <laughs> ในสไตล์โหดมันฮาของเรา
รู้สึกว่าเดิน
วันนี้มือกล้องของเรานี่ถ่ายมั่วซั่ว
โยดบัต้องไป
นะฮะ
โอ้ย เอากล้อง
อันนี้นะฮะ
ขนมเบลเลยนะ
คือโฉมหน้าของพิธีกรสาวสวยของเรานะคะ
โอ้ยแรงก็ฝ่าเท้าอ่ะ
เห็นแต่จมูกก็ไม่รู้เลยนะคะ เรามั่วพิกเซลหรือมั่วโฟกัสของกล้องนะคะ อ่ะ เราไปดูกันต่อฮะ
เออก็บอกคนเยอะ เขาก็คนเยอะ
บรรยากาศฮะ เดี๋ยวคนก็ถ่ายรูปกัน แช่เท้าฮะ โอ้โห ฟินมากเลยอ่ะ
ก็เรื่องไงคนเยอะถ้ามัน มันไม่รักใคร ไอ้ยังของใครฮะ
เอาฮะ ท่านหัวหน้าเผ่าฮะ
ถ้าหนูโทรห้องปอมาห้ามก็ได้ค่ะ
โอ้ค่ะตอนที่ไอ้ก้อนหินเขาลงมาเนี่ยมันสูงเขาฟันขึ้นบ่ไหว
เป็นการสนทนานะฮะว่า ในระยะทางของการปั่นจักรยาน ยี่สิบเอ็ด กิโลนั้น
ถ้าหนูโทรห้องปอมาห้ามก็ได้
มันเป็นสิ่งที่ยากลำบากแสนเข็ญมากแค่ไหนและเหนื่อยมากแค่ไหน
โอ้ ห้องปอจะมาห้ามนี่เลย
นะฮะ
แล้วไปส่งปนตีสี่แยกแล้วเดี๋ยว
นะฮะ
อันนี้มันอย่าจับเพชรอย่างเยอะแยะเนี่ยเฮ้ย
นะฮะ
ฝากรถถีบปูไป
นะฮะ
ฟังรถทีมลงไปถึงสี่แยกได้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปจะโทรบอก
แล้วรถถีบเหรอ
รถถีบเดี๋ยวเอารถยนต์ไป
แม่
เอาฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ป้างปั่นพี่ยังไงรถถีบอัน
ชมบรรยากาศกันไป
เอามาแพ้เอากล้องต่อมานี่
น่ะ เกียงเกียง
สายน้ำ
เกียงเกียงเกียง
ฮะ
ไม่กำปีกบ้านเนี่ย พี่เบียร์ ปีกตัวยอ
เอาละฮะตอนนี้นะฮะเราจะไปดูในมุมของฝั่ง
เกียง ปีกตัวเออเนาะ อันเดียวเปิดบอกคือบอกไปเอารถยนต์มาห้ามนะ
นะฮะทาง ใต้ๆนั่นนิดนึง
โบตัวโทรบอกบอกมานี่หน่อยแล้วเดี๋ยวเปิดขอฟังรถตัวเอง
เราไปตามดูกันเลย
กี่โมงเลิกกี่โมง
นะฮะ ดูนะฮะ ไปดูกันฮะ หา สวัสดีค่ะ
โอ้ยมันมา
ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
กินข้าว
โอเค อร่อยนะคะ โอเคค่ะ ไม่รบกวนแล้วค่ะ เชิญตามสบาย ฮะ เรามาดูกลุ่มนี้กัน วันนี้นะเรามีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงของการทำกิจกรรมในครั้งนี้ นะฮะ ตามมากันค่ะ อ่าบ๊ายบายหน่อย อ่า เอ๊ะ
ชื่อออมค่ะ
อันนี้นะฮะ เป็นบรรยากาศนะคะ ของฝั่งที่เหนือเหนือมานิดนึงฮะ ช่วงนี้เขากำลังถ่ายทำรายการกันอยู่พอดี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะไปดูการถ่ายเออใช่จะไปดูนะคะว่าเขาแช่เท้ากันค่ะ ไปที่น้ำ ต้องไปดูค่ะ อันนี้ให้ทายนะคะว่าเท้าใครค่ะ
นะฮะ บรรยากาศนะฮะ คืนเคงสนุกสนานกันเลยนะฮะ
แบบนี้เป็นของใครไปไม่ได้ค่ะนอกจากอี
แต่ละคนนะฮะ อากาศมันก็ร้อน ก็กินไอศกรีมแบบแกะแบบนี้ไปนะคะ
น้องฟิล์มนะคะ
อย่ามายุ่ง <laughs>
ซอยซอยซอย
คุณผู้ชมคะ
อ่านค่ะอ่าน
คุณที่อยู่ทั้งหลาย ขอสามคำสำหรับกิจกรรมวันนี้ค่ะ น้องสร้อย ขอสามคำค่ะ
มาขอสามคำ
ยังเวียซ่อน
ขอสามคำ ขอสามคำ
โอเคค่ะ ขอสามคำค่ะ
ขอสามค
อ่ะ ขอพูดอะไร นิดหน่อย
ำขอสามค
อร่อยมากบ๊ายบายค่ะ
นิดหน่อย
สองคำนะคะ
เอ๊ะขาเฮฟ
นิดหน่อยค่ะ
น้ำขาเฮฟนะ
คุณอัสมาค่ะ ขอสามคำค่ะสำหรับวันนี้
ร้อนมากเลย
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อ่ะค่ะ หนึ่งหนุ่มหนึ่งหนุ่มสาวสองสาวค่ะ ขอสามคำสำหรับกิจกรรมวันนี้ค่ะ
โหดมันฮานะคะ โหดมันฮา
นะฮะ ขอค่ะ สุดท้ายค่ะ ขอสามคำอะไรนะ
อุ่นจุง
โหดมันโหดโหดไปได้ค่ะ
โหดมัน
ครูคะขอสามคำสำหรับวันนี้ค่ะ
ดำยำ
ขอสามคำ
ดำยำเพื่อนดีไม่เหนื่อยเลย
นั่งกอนเตอร์นะฮะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคำแนะนำ ฮะ เราไปดูกันฮะ คุณมาคะขอสามคำค่ะมือจะตื่นแล้วนะเอาไปดูกันต่อดีกว่า ฝั่งนี้ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ขอสามคำสำหรับวันนี้ค่ะ
อีทัฟเฟอร์
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณออมคะวันนี้ค่ะ เรามาถึงนี้เราขอสามคำสำหรับวันนี้
แม่งโคตรเลย
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามนะฮะขอสามคำ จากความรู้สึกนะฮะ คุณทั้งหลายคะขอสามคำสำหรับวันนี้ค่ะ
มันเหนื่อยมาก
เอาค่ะขอสามคำ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เองก็
ก็
ร้อนปุดปุด
ยืมเกินไผ่วะ
ขอสามคำค่ะ
เออกูฮะ
ขอสามคำหน่อยค่ะ
อีหาปอ
อีหาปอ
เฮียคะขอสามคำค่ะเฮีย
ต้องเป็นปีกบ้าน
เอาอย่างดีวะเอาอย่างนั้นแล้ว เอาอย่างก้าวถ่ายทำไมถ่ายทำไม
ถ่ายคนหน้าตาดีค่ะ
ถ่ายทำไม
ไม่ได้ถามค่ะไม่ได้ถาม มีอ่ะฟินๆนะฮะขอสามคำค่ะ
โคตรอยากตายค่ะ
Oh no
ถ่ายทำไมคะไหนต่อ
ความรู้สึกนะคะมันเหมือนแบบทรมานมากๆนะฮะในการปั่นจักรยานมาครั้งนี้ หัวหน้าเผ่าของเรานะฮะยังบอกได้เต็มคำเลยว่าปีหน้าเราจะไม่จัดอีกนะฮะ ลองคิดดูนะคะว่ามันจะสนุกสนานสักแค่ไหนอ่ะฮะเราเจอเป้าหมายแล้วว่าสามคำเหล่านี้ คืออะไรนะคะ เบอร์คะขอสามคำสำหรับกิจกรรมวันนี้ค่ะ
กันกันกัน
โบก่อน
ขอสามคำค่ะ
เหนื่อยมากมาก
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ เนี่ยให้เขาไปฟินก่อน โอ้ย คนถ่ายก็นี่เหมือนกันเดินไปเดินมาปวด เอาฮะตามมาดูกันเลย ฝ่าดงอะไรล่ะ
แล้วกินข้าวได้ก่อนน่ะ
ทำผู้
กินอะไรยัง
วันนี้ที่ขาดไปไม่ได้เราต้องมา
ยังอ่ะ
สัมภาษณ์อะไรฮะเนี่ย
ไอ้ก้าว
ทำไมคะ
เนาะไอ้วีปันปิ๊กเหรอ ปันกลับนะไหวเหรอ แล้วนี่เหรอ
ใคร
ติมอยู่เนี่ยปันปิ๊กไหวเหรอไหวนะ ไอ้ ใครมานะไหวเหรอ
ขาดนูบไหวค่ะ
ซ้อมมาป่านนี้บ่ไหวกูเนี่ยบ่ไหว บ่ไหวแล้วหนูเนี่ย ปากหนูสะดุ้งเสียกูหนูนั่งใส่น้ำเลยอ่ะ
ครูคะ ครูคะ ขอสามคำสำหรับวันนี้ค่ะครูคะ
โหดมันฮอ
ขอบคุณมากค่ะเอาไปดูกันต่อไปเลยดีกว่า ไม่ครบชั่วโมงเราไม่หยุดนะฮะ เมื่อกี้เสียงจากท่านหัวหน้าเผ่าอ้าวขอถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อย เราจะสัมภาษณ์ครบทุกคนไหมใครจะเต็มใจให้สัมภาษณ์บ้างไหม อะไรคะอะไรคะ <laughs>
กินข้าวอยู่ค่ะ
เค้กคะขอสามคำค่ะ
น่ารักอ่ะ
กินข้าวอยู่
กินข้าวอยู่
อ่า
เมื่อกี้เซไลท์ตัวแก
อันนี้ถามค่ะถ่ายทำไม
ป้าหาทำไมอ่ะเปิดในไปไกล
ไม่ต้องไม่ต้องสัมภาษณ์ละค่ะทีนี้
ลำพ่อยังมาจบหรอ
ยังค่ะ เราเพิ่งสัมภาษณ์หัวหน้าเผ่าได้
เข้ายังพี่ก้าว
เผ่าเมาเผ่าเผ่าเผ่า
เฮ้ยเก้าเก้าแก่เหรอนี่นะ
อะไร
อืม
ดูจากสภาพหน้านี่แก่กว่านี่อ่ะ
แก่เหลือ ก็ก็แก่เหลือก็แก่เหลือ
แกเหลือตรงไหน
ผมเกิดซีหนึ่งนะ
หน้าตา
ก็สีหนึ่งไง เสาเอสสิงหา
เออนี่แก่เหลือ แก่เหลือไปสองวัน
หวาน
สองวัน
อันนี้ฮะแล้วคุณจะเสนอคนนี้เลยเชลซีครบเซต อ่า
มีมีมันมีถุงตีนครับขาแว่น
เพิ่งสังเกต
ต้องต้องต้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนขาแว่น ขาแว่นนี่เป็นแก้สลับ
อากาศร้อนจะตายสิตะกันหนาวอยู่นะคะ
ปอกแขนเดี๋ยวนี้เป็นของเซลซีสนับเขาของเซลซี
ตัวนี้นี่ห่อนก็
เอาฮะ
ใส่ถุงมือเนี่ย
เรามาดูบรรยากาศกันดีกว่า นะฮะ โอเคค่ะเรามา อะไรคะเนี่ย มันคืออะไรคะคุณผู้ชม
ถ่ายถ่ายถ่ายในกล้องอ่ะ
มันคืออะไร ไม่ดีมั้งคะ
สีแดงหมดอะ ตั้งสีด้วยนะ
อืม New Balance New Balance เฮ้
นิวบาลานซ์สกปรกอะ
เน่ามาก
กำลังซื้อพี่ก้าว
ใช้คุ้มค่าจริงๆ
สีแดงมากๆเลยดูสิ
ตีนคนเด
อืมฮะ
ตีนตีนตีนเว้นออกจะขาวขาว
ผู้พาหนูกลับบ้านกับพระกาพันค่ะ
เนี่ยไอ้ตรงที่มันขาวเนี่ย
รอรถนะก่อนถ้าได้ก่อนอันนี้นะ
โอเค เพคะ
ถ้าไม่ได้
ขอสามคำค่ะ
โอ้ ก้นโอ้ก้นจะมามีวันปันปิ๊ก
สามคำมาอย่าง
ขอสามคำค่ะ
สามคำอย่างโมโห
ยังบ่หู
โคตรเหนื่อยเลยว่ะ
<laughs>
สี่คำแล้วห้าคำแล้ว
อันก็โคตร
วันนี้เราจะไม่เจาะจงตรงอื่นนะฮะ
กินน้ำไหมคะ
เราจะเน้นจุดโดยที่ตรงนี้เลย
กินน้ำไหมคะกระปุกโดเรมอนค่ะกินน้ำไหมคะ
น่ารักค่ะอยากกินมากๆเลย
มันมีเทศบาล
นะไม่อยากรบกวน
ทำเมนูใครคุยก่อน วิทยุวะน่ะ ถ้าใหม่นี่ป้าจะกินแล้วเนาะ
นะคะ กินเลยค่ะ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะ วันนี้ เราเหนื่อยละ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะไปกับสายน้ำแช่เท้าและใบไม้ ใบแห้งวันนี้ฮะขอลาไปก่อนฮะสวัสดีฮะ